อร่อยจังเลย พนันได้ว่าแอนนี่ไม่สังเกตเห็นว่าฉันเอาช็อกโกแลตของเธอไป นี่ ฉันเห็นทุกอย่างนะ เอาคืนมา มันเป็นของฉัน ฉันหยิบมันก่อนนะ โอ้ โอ้โห ดูนี่สิ สวยจังเลย มาลองกินกับสนิกเกอร์สกันเถอะ อ่าฮะ อร่อยเกินบรรยาย โอ้ ยินดีต้อนรับสู่ challenge น้ำพุช็อกโกแลตครั้งใหม่ โอ้โห ดูเหมือนมีบางอย่างที่อร่อยและก็น่าขยะแขยงรอเราอยู่ เธอเป็นคนแรกนะ แม่จ๋า ฉันได้ตีนไก่อะอ่าฮ่าฮ่า มันเข้ากับเธอดีนะ หยุดหัวเราะได้แล้ว โอ้โห ฉันได้ชุด Happy Meal ของแมคโดนัลล์โชคดีสุดๆ ขอเริ่มก่อนได้ไหม โอ้ ฉันชอบเบอร์เกอร์แล้วก็เฟรนช์ฟราย
Yes!
มาเริ่มจากเฟรนช์ฟรายกัน ฉันอยากกินมันทั้งวันเลย ไม่เคยกินกับช็อกโกแลตมาก่อนนะ ไม่รู้เลยว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า ฉันชอบนะ แต่จะดีกว่าถ้าราดช็อกโกแลตจากน้ำพุไปเลยทีเดียว โอ้ น่ากิน ฉันชอบมากๆ รสชาติเค็มๆที่ผสมกับช็อกโกแลตหวานๆละลายในปาก เจ๋งจัง เห็นด้วยเลย และที่เจ๋งกว่าคือ ฉันยังมีเบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่รออยู่ ต้องเคลือบช็อกโกแลตเหมือนกัน มีวัตถุดิบมากมาย ไม่รู้เลยว่ารสชาติจะเป็นยังไง โอ้ย ลืมไปเลยว่ามีผักดองอยู่ด้วย นี่มันห่วยแตก แค่ขนมปังอย่างเดียวก็เข้ากันได้ดีกับช็อกโกแลตนะ แต่อย่างอื่นเข้ากันไม่ได้เลย โอ้ย เจส ถึงตาเธอแล้ว ถามจริง ฉันไม่อยากกินตีนไก่เลย โอ้ย มันแย่กว่าเบอร์เกอร์ตั้งเยอะ เอาล่ะตีนไก่ ได้เวลาทำเล็บช็อกโกแลตกันแล้ว โอ้ย ภาพนี้ไม่น่ามองเลย นี่มันคือฝันร้ายชัดๆ ตีนไก่สุดใหญ่แยง ใหญ่แยงมากๆ เอาตีนไก่เข้าปากให้หมดเลยทีเดียวสิ โอ้ย ก็ได้ ต้องรีบทำให้จบ เธออาจจะพูดถูกก็ได้นะ ฉันทำไม่ไหวแล้ว จะอ้วก เสียใจด้วย ยังเหลืออีก2 ชิ้นแน่ ไม่นะหยิกฉันทีต้องฝันอยู่แน่ๆฉันอยากตื่นแล้วหวังว่าช็อกโกแลตจะช่วยได้บ้าง แต่ว่ามันช่วยไม่ได้เลย อ้าว น่าสงสาร ฉันสบายดี และมีข่าวดีด้วยกินหมดแล้วเก่งมาก เปิดฝา ว้าวฉันได้เยลลี่บะหมี่ แล้วเธอละแอนนี่ แอนนี่ มันคือพริกเผ็ดๆไม่อยากจะเชื่อเลยอะ ใช่แล้วตลกจัง แล้วเข้าฉันอยากเห็นเธอกินมากๆตลกตายเจส ไม่เป็นไรฉันจะเคลือบช็อกโกแลตก่อนนะ อาจจะกินง่ายขึ้น แม่จ๋าน่ากลัว ลองคำเล็กๆ โอ้ไม่นะ พริกนี้เผ็ดกว่าที่ฉันคิดสิ่งนะเนี่ย เผ็ดมากๆเอาล่ะ ต้องรีบจัดการเรื่องนี้ให้เสร็จเร็วๆอ๋อ ไม่ฉันเปลี่ยนใจแล้วพอกันที ไม่มีทางเร็วเข้ากินเลยแล้วเพื่อนรักเธอต้องกินมันนะ โฮ้ยถ้าเธอเป็นฉันเธอจะรู้สึก แม่จ๋าพริกกำลังทำให้ฉันสั่นแล้ว หวังมันจะไม่ทำให้ฉันป่วยนะ เป็นไงเป็นกัน เฮ้ย ขอให้ฉันอร่อย โอ้ ฉันรู้สึกแล้วไฟกำลังจะออกมา ระวังนะ หลบแล้ว โอ้โห เราต้องช่วยแอนแล้ว แอนอ้าปากกว้างๆนะให้ท่อดับเพลิงเข้าไปได้ เฮ้ย ค่อยยังชั่ว ขอบคุณนะเจส ดีใจที่ได้ช่วยเธอได้เสมอเลยนะ เอาล่ะตาเธอแล้ว เย้ในที่สุด ฉันอยากลองเยลลี่บะหมี่มาตลอด ไม่รู้ว่ามันจะหวานหรือว่าเปรี้ยวนะ หวานจัง ยิ่งกินกับช็อกโกแลตยิ่งอร่อย ดูสิมันน่ากินแค่ไหน มาลองกันเถอะ เออใช่นี่มันหยุดไม่ได้แล้ว เธอโชคดีมาก วิเศษไปเลย โอ้ แล้วถ้าราดช็อกโกแลตใส่กล่องไปเลยล่ะ ไอเดียเจ๋งมากเลยใช่ไหมะ ต้องแบบนี้สิ ฉันไม่เคยเห็นบะหมี่เคลือบช็อกโกแลตเยอะขนาดนี้มาก่อน รสชาติแสนกลมกล่อมหยุดไม่ได้แล้ว ฉันกินหมดแล้วล่ะ เธอมีหนวดช็อกโกแลตด้วยอะตลกจัง แล้วไงล่ะ ขอฉันเปิดก่อนได้ไหม เอาสิ โอ้ไม่นะ ฉันได้เลมอน ห่วยแตก แล้วเธอล่ะ ส่วนฉันได้ โอ้โห ฉันไม่เคยเห็นหรือลองจุ๊บปะจุ๊บที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อน สุดยอดไปเลย โอ้ยใครเปิดไฟเนี่ย โทษที เอาล่ะ ก่อนอื่นต้องราดช็อกโกแลตให้ทั่วจุ๊บปะจุ๊บ แบบนี้ ค่อยๆทำเพราะมันใหญ่มาก เป็นไปได้สวย ได้ผลแล้ว จากนั้นก็จุ่มลง sprinkle หลากสี น่ากินจังเลย และก็อร่อยมากๆ ฉันคิดว่านี่เป็นจุ๊บจุ๊บที่เจ๋งที่สุดที่ฉันเคยกินมาก่อนเลย แล้วเลมอนของเธอล่ะ มารออยู่นะ ทำไมต้องย้ำกันด้วย ก็ไม่แน่ ฉันแค่ต้องกินเลมอนเปรี้ยวๆ หวังว่าช็อกโกแลตจะช่วยได้บ้าง ต้องเคลือบช็อกโกแลตให้ได้มากที่สุด เอาล่ะ ดูไม่เลวเลย ต้องลองแล้ว อร่อยนะ แต่ว่าตอนนี้มันเปรี้ยวชัดๆ ฝันร้ายมากๆเลย ตาแทบจะบิดเบี้ยวไปแล้ว ฮะ ตลกจัง สู้ๆนะ โอ้ย แถมเปลือกก็ติดฟันด้วยอะ เปรี้ยวมาก เอาล่ะ เหลือเลมอนแค่ชิ้นสุดท้ายแล้ว ใช่ น่าสงสาร เฮ้ย ฉันทำได้แล้ว กลิ่นเหม็นๆมาจากไหนเนี่ย ไม่ใช่จากฉันนะ โอ้ อย่าบอกว่ามันมาจากใต้ฝา ล้อกันเล่นหรือเปล่าเนี่ย ฉันได้ปลาเหม็นๆ งั้นก็เดี๋ยวฉันเริ่มก่อนนะ ส่วนฉันได้ ว้าว ฮอทดอก รู้สึกเห็นใจเธอนะแอน อย่าเริ่มก่อนไหมล่ะ ฉันเหรอ เฮ้ย ก็ได้ ต้องกำจัดกลิ่นน่าขยะแขยงนี้ด่วน เอ้ย กลิ่นนี้สุดจะทน ต้องราดช็อกโกแลตให้ทั่วปลา มันจะช่วยขจัดกลิ่นเหม็นได้ แค่เห็นก็สยองแล้ว มันทำให้ฉันขนลุก นี่มันฝันร้ายชัดๆ ฉันจะอ้วก มันก็ไม่แย่ขนาดนั้นหรอก เอาล่ะ ต้องรีบจัดการมัน อ้าม ฉันทำได้แล้ว ไม่อยากจะเชื่อ โอ๊ย เอามันออกไปจากฉันนะ อย่าแหยง โทษทีไม่ได้ตั้งใจนะ กินฮอทดอกให้อร่อยนะ อ๋อในที่สุด กลิ่นหอมจังเลย ได้เวลาราดช็อกโกแลตแล้วล่ะ ราดเยอะๆไปเลย แค่นี้ก็น้ำลายไหลแล้ว อยากรู้จังว่ารสชาติจะเป็นยังไง โอ้ อย่าแหยงอ่ะ นี่มันแย่มากๆ ลองอีกทีสิ ก็ได้ หวังว่าเธอจะพูดถูกนะ ปล่อยให้เธอทนทุกข์เหมือนที่ฉันกินปลา ไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่มันไม่อร่อยเลยอะช็อกโกแลตก็ไม่ช่วย ขอฉันก่อนนะ เย้ โอ้ ฉันได้มาร์ชเมลโล่กับ sprinkle แล้วเธอได้อะไร ส่วนฉันได้ อะไรกันเนี่ย หอยนางรมงั้นเหรอ มันดูไม่ปลอดภัยเลย อย่าแหยง ให้ฉันเริ่มก่อนไหมล่ะ เอาล่ะ ยอมแพ้ซะช็อกโกแลต แกเป็นทาสของฉันแล้ว ว้าว ช็อกโกแลตเคลือบมาร์ชเมลโล่ได้แบบว้าวน่ากินเหลือเกิน สุดยอด แต่ยังไม่พอนะ ต้องโรย sprinkle หลากสีด้วย เจ๋ง หยุดไม่ได้แล้ว ต้องลอง โอ้พระเจ้า นี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่ฉันเคยกินมาเลยในชีวิต มีความสุขจัง เจส ไม่ต้องรอหรอก กินหอยนางรมของเธอซะ เราจะกินหอยนางรมได้ยังไงอะ นอกจากเปลือกหอยก็น่ากลัวแล้ว หวังมันจะไม่เป็นอะไรนะ อย่างน้อยก็ลองช็อกโกแลตได้เยอะๆ บางทีอาจจะดับกลิ่นคาวของหอยได้ เอาล่ะ ขอให้ฉันได้อร่อย โอ้ยหอยนางรมก็กินยากเหมือนกันนะเหมือนปลาหมึกยักษ์เลย แย่ เคี้ยวไม่ได้ด้วยซ้ำ ฝันร้ายชัดๆเร็วเข้าเจสฉันเชื่อในตัวเธอนะ ขอบคุณแอนนี่ แต่หอยนางรมมันแย่มาก เฮ้ย รีบทำให้เรื่องนี้จบเร็วๆ แต่รู้อะไรไหมเพื่อน เธอต้องกินหอยนางรมกับเลมอนนะ แบบนี้แหละกินให้อร่อย โอ้ยมันไม่ได้ช่วยให้ง่ายขึ้นเลย แม่จ๋านี่มันไม่ใช่อาหารที่กินได้ เฮ้อ เอาล่ะต้องรีบกลืนลงให้หมด ตัวสุดท้ายแล้ว ฉันรู้สึกจะอ้วก ฉันจะไม่แตะมันอีกแล้วล่ะ อร่อยจังเลย โอ้ ฉันพลาดจนได้ เหมือนอยู่ในสวรรค์ น่าจะมีเยอะกว่านี้นะเพราะมันอร่อยสุดๆเลย เป็นอะไรไปอะ ไม่มีอะไรน่าจะแบ่งสักหน่อย ให้ฉันเป็นคนแรกนะเย่ โอ้ไม่นะ ใครเอาปลาหมึกยักษ์มาวางไว้เนี่ยออกไปเดี๋ยวนี้เลย ให้ฉันเปิดนะ ว้าวคุกกี้แสนอร่อย กลิ่นหอมจังเลย ต้องเอาไปเคลือบช็อกโกแลตด่วนแล้ว สวยจัง มันทั้งนุ่มและมีช็อกโกแลตละลายอยู่ในปากฉันโชคดีมากๆเลย จริงด้วยฉันก็ไม่ปฏิเสธคุกกี้สักชิ้นนะ ช่างเถอะกินเลยกินเธอสมควรได้รับมัน แล้วเธอคิดว่าจะเป็นยังไงถ้าฉันเอาคุกกี้มาซ้อนกันแล้วก็เคลือบช็อกโกแลตทีเดียว โอ้ใช่ สวยจังเลย สุดยอดมาก ขอฉันสักชิ้นได้ไหม ไม่ให้ ขี้งกมาก ฉันจะกินอย่างมีความสุขด้วยตัวเอง หยุดไม่ได้แล้ว อยากกินมากกว่านี้มากกว่านี้ โอ้ใช่นี่มันเจ๋งมาก แอนรออะไรอยู่ล่ะเธอมีปลาหมึกรออยู่นะ โอ้ไม่นะนี่มันคือการลงโทษกันชัดๆฉันไม่อยากกินมันเลยอะ น่าขยะแขยง แม้แต่เคลือบช็อกโกแลตก็ยังน่ากลัวอยู่ดี ไม่อยากจะเชื่อว่าฉันกินมันจริงๆ แย่เอ้ย
P.U.
แล้วเข้าแอนเธอทำได้ ไม่นะ รสชาติเหมือนผ้าขี้ริ้วเลย พอกันที ฉันกินแล้ว ยังมีอีก2 ตัว อะไรกันเนี่ย ฉันรู้สึกแย่มากๆเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าอะ ก็ได้ตั้งสติ ฉันทำได้ ต้องทำให้เร็วที่สุด โอ๊ย นี่มันเลวร้ายมากเลย เก่งมากแอนนี่ฉันภูมิใจในตัวเธอ
Thank you very much.
ขอบคุณนะ
Oh my god.